บนแผ่นดินถิ่นฐานโบราณ ย่านที่อยู่ทางด้านใต้ขององค์พระปฐมเจดีย์ปรากฏมีซากวัดร้างแห่งหนึ่งซึ่งถูกเรียกว่า วัดพระเมรุ โบราณสถานขนาดใหญ่สมัยทวารวดีที่ในปัจจุบันนี้มีสภาพเป็นซากอิฐหักปลักพังกองทับสลับซ้อนและถูกชอนชัยไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ปกคลุมไปทั่วบริเวณมีช่องโพรงตรงเนินดินใหญ่ที่ในอดีตการเชื่อกันว่าเป็นอุโมงค์ซึ่งสามารถเดินทะลุออกไปที่วัดธรรมศาลาศาสนสถานที่อยู่ห่างจากที่นี่ประมาณห้ากิโลเมตร เพราะที่วัดธรรมศาลาก็จะมีเนินดินใหญ่และโพรงถ้ำแบบนี้เฉกเช่นเดียวกันอุโมงค์อัศจรรย์ซึ่งร่ำลือว่ามีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่จำนวนมากมายแต่ไม่สามารถจะนำออกมาได้เนื่องจากมีปู่โสมเฝ้ารักษาอยู่ทำให้อู่อารยธรรมแห่งนี้มีผู้สันนิษฐานและเล่าขานกันไปในทางปาฏิหาริย์แทบทั้งสิ้นแต่ข้อมูลหลักฐานที่ผ่านการศึกษาทางด้านโบราณคดีทำให้มีข้อสรุปได้ว่าซากพระเมรุเจดีย์ในอดีตคือสถูปที่ยิ่งใหญ่ซึ่งถูกสร้างไว้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาโดยพระยาพาลีบดีชัยเจ้าเมืององค์สุดท้ายแห่งราชธานีนครชัยศรีประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ พระเจดีย์อลังการที่สันนิษฐานกันว่าพระเจ้าอนุรุตกษัตริย์พม่าราชาผู้ครองเมืองพุกามคงได้แบบอย่างไปสร้างอานันทเจดีย์ศาสนสถานที่ยิ่งใหญ่ซึ่งอยู่ในเมืองพุกามประเทศพม่า และภายในบริเวณซากพระเมรุเจดีย์อายุนับพันปีแห่งนี้คือถิ่นฐานที่มีการค้นพบพระพุทธรูปสำคัญซึ่งปัจจุบันประดิษฐานประทานพรอยู่ยังองค์พระปฐมเจดีย์ถึงสององค์